สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์ครับวันนี้พาผู้ชมมารู้จักกับเจ้า Ranger แต่เป็น Ranger ในเขาเรียกในรุ่นต้องเรียกว่ารุ่นกลางๆจะบอกว่ารุ่นเริ่มต้นไม่ใช่ต้องบอกรุ่นท็อปก็ไม่ใช่เป็นรุ่นกลางๆเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาผู้ชมไปรู้จักอีกรุ่นหนึ่งในรุ่นท็อปแต่ว่าวันนี้ขอเริ่มต้นกันในรุ่น XLT ในรุ่น XLT ของ Ranger เนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่สองตัว XLT จะมีรุ่นเวอร์ชันเกียร์ธรรมดาหกสปีดกับ XLT เวอร์ชันเกียร์ออโต้หกสปีดนะหกสปีดเหมือนกันแต่เพียงแค่เป็น manual กับ ออโต้โดยราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน ในรุ่นเกียร์ธรรมดาและเพิ่มขึ้นไปอีก สี่หมื่น เป็น แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน เป็น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะในรุ่นเกียร์ออโต้เท่านั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมพาผู้ชมรู้จักกับรุ่นออโต้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ในปัจจุบันนะครับรถติดการใช้งานความทันอกทันใจของเกียร์อัตโนมัติเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าเกียร์ธรรมดาแถมให้ความสบายที่มากกว่าเราเลยพาผู้ชมมารู้จักกับเจ้า Ranger XLT ในเวอร์ชันเกียร์อัตโนมัติหกสปีดคันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับในโมเดล โมเดลต้องบอกโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับเจ้า Ranger XLT ในเวอร์ชันเกียร์ออโต้หกสปีดคันนี้ครับเดี๋ยวติดตามชมครับ มาเริ่มกันด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นจุดที่มีต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงภายนอกที่ค่อนข้างเยอะเรื่องความโดดเด่นของด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้าครับมีตัวกระจังหน้าใหม่ชมลองดูหน้าตาเนี่ยจริงๆจะบอกว่าโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงด้านหน้าเนี่ย ด้านนอกรอบคันเนี่ยเล็กน้อยแต่ว่าด้านหน้าเป็นจุดใหญ่เพราะว่าเป็นชิ้นใหญ่สุดเพราะชิ้นใหญ่คือกระจังหน้านี้กระจังหน้าตัวใหม่ที่ต้องบอกว่าอยู่ในกรอบเดิมเราจะเห็นว่ากรอบของกระจังหน้าที่เว้าลงมาด้านล่างของกันชนเนี่ยจะคงเดิมแต่ detail ของด้านในจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นตรงกลางที่ล้อมรอบโลโก้สัญลักษณ์ Ford เนี่ยครับไล่มาจนถึง ช่องลมใหม่ด้านข้างสองช่องที่มีแถบโครเมียมล้อมล้อมรอบเนี่ยรับกับไฟชุดเดิมต้องบอกไฟนี้ไฟชุดนี้จะเป็นชุดเดิม ไฟในเวอร์ชัน XLT จะไม่มี Daytime Running Light มาให้นะครับในตัวนี้ไฟจะเป็นไฟปกติเป็นหลอดแบบฮาโลเจนรวมไปถึงด้านล่างที่มีไฟตัวตัดหมอกให้ ซึ่งทั้งชุดเนี่ยจากการที่ได้ลองสัมผัสได้ทดลองขับเนี่ยต้องบอกว่าในยามค่ำคืนเนี่ยไฟหน้าชุดนี้ถึงจะเป็นฮาโลเจนแต่มุมมองของไฟเนี่ยก็ถือว่ากว้างและ เคลียร์ในการเก็บรายละเอียดได้ดี ที่สำคัญ ออปชันไฟตัวนี้ยังคงให้ไฟหน้าอัตโนมัติ ซึ่งหมายความว่าถึงจะไม่ใช่หลอดซีนอน ไม่ใช่หลอด แอล อี ดี เป็นฮาโลเจนธรรมดา แต่คุณจะได้ฟังก์ชันการทำงานที่ควบคุมการทำงานอัตโนมัติ ทันทีที่รถเข้าในที่ที่มืด ไฟหน้าจะเปิดปิดให้โดยอัตโนมัติครับอ่ะไปดูด้านข้างด้านข้างเป็นหนึ่งจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเห็นชัดๆขึ้นกับแนวเทรนด์สีดำซึ่งปีนี้ถูกจับมาใช้แทนที่เจ้าโครเมียมในหลายๆจุดดูด้านข้างครับ ในด้านข้างครับของเจ้า Ford Ranger เนี่ยต้องบอกว่าในเวอร์ชัน XLT เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าถ้าในทำในโมเดลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกลางๆของตัวรุ่น ซึ่งก็จะมีออปชัน เริ่มเข้ามาต้องบอกเริ่มเข้ามา ในตัวนี้เนี่ย XLT เนี่ยคุณผู้ชมลองมองด้านข้างครับไล่ไป ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแถบโครเมียม แถบเส้นสายโครเมียมจะเยอะ เส้นสายโครเมียมเยอะตรงไหนบ้าง ก็ไม่ว่าจะเป็นกระจกกระจกมองข้าง กระจกมองข้างไล่มาจนถึงตัวมือเปิดประตูหน้าหลัง ซึ่งในเวอร์ชันนี้เราจะเห็นเลยว่า เขาเปลี่ยนให้มันเป็นโทนสีดำซึ่งจริงๆมันรับไปถึงตัวกันชนกันชนท้าย ตัวกันชนท้ายก็จากโครเมียมเป็นสีดำเหมือนกัน ซึ่งในตัวดีไซน์เนี่ยทำให้ตัวรถด้านข้างดูดุขึ้น จะรับกันกับชุดล้อแม็กล้อแม็กลายใหม่ สีใหม่ ขนาดเท่าเดิมใช้ขนาดแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมยาง สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด เหมือนเดิม แต่ลายของแม็กเนี่ยก็เรียกว่าต่างนิดนึงอ่ะถ้าถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ว่ามันต่างกัน แต่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนลายใหม่ แต่สิ่งสำคัญคือสี ในเวอร์ชัน XLT โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสีเป็นสีดำ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งในรุ่นนี้เครื่อง เครื่องจะเป็นคนละตัว เครื่องเกียร์จะเป็นคนละตัวกับตัว Wildtrak เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายบ้างด้านท้ายมีมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยสำหรับในโมเดล Ranger ในตระกูล XLT ในโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ด้านหลังครับ ด้านท้ายครับใน ตัว Ranger เนี่ยจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้อง ไม่ได้ไม่ต้องอธิบายมากเลยก็คือสัญลักษณ์ Ford Ranger ชื่อรุ่นชัดๆเลยครับ และจุดเด่นก็คือเป็นเรียกเป็นแบรนด์เป็นเป็นโลโก้เดียวนอกจากโลโก้ Ford เนี่ยที่เป็นโลโก้นูนขึ้นมาเลยก็คือ XLT มีติดเอาไว้ให้เลยด้านข้างครับว่านี่คือรุ่น XLT ความพิเศษของ XLT ก็คือมีออปชันมากขึ้นก็คือกันชนหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด เขาไม่มีกล้องมองหลัง เขามีให้แค่เซ็นเซอร์กะระยะกับกับแถบสีบนจอเนี่ยจะสามารถบอกแถบสีบอกระยะได้เลยนอกจากเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดที่ดังเตือนแล้วเนี่ยแถบบนจอเนี่ยมันจะบอกได้ว่า มีอุปสรรคเนี่ยใกล้เข้ามาหรือยังจากเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดตัวนี้ ในเรื่องออปชันที่บอกก็ต้องบอกว่าหายไปก็คือ นี่แหละครับ ฝาท้าย ระบบผ่อนแรง ระบบผ่อนแรง เจ้า torsion bar ที่อยู่ด้านนี้ที่ผ่อนแรง ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นของตัว Wildtrak Wildtrak แล้วก็ Raptor มีให้ ในเวอร์ชันนี้ XLT อ่ะมันจะไม่มีมันจะไม่มีเหล็ก torsion bar ตรงนี้ ซึ่งจะถูกตัดออปชันตรงนี้ไป ในเวอร์ชันนี้จากโรงงานไม่มี liner ต้องบอกครับ XLT จากโรงงานไม่ได้แถม liner ให้ ไม่เหมือน Wildtrak ไม่เหมือน Raptor ที่เราเห็นว่ามีมี liner ให้ ในเวอร์ชันนี้ไม่มี liner ไม่มี ฉะนั้น ข้างๆของตัวกระบะจะมีหูยึด หูด้านหน้าเนี่ยครับสองหูไว้ล็อกด้านหลังอีกสองหู ไว้สำหรับเกี่ยวล็อกมัดสินค้ามัดของเนี่ยได้สะดวก ซุ้มล้อที่ ใหญ่ๆเนี่ยรุ่นนี้เวอร์ชันนี้ไม่ใหญ่ ใช้งานในการบรรทุกได้ ถึงจะเป็นรถสี่ประตู ในเวอร์ชันสี่ประตูเน้นการใช้งานในห้องโดยสารแล้วเนี่ยข้างท้ายก็ยังรองรับในการใช้งานประโยชน์ใช้สอยเนี่ยถือว่าค่อนข้างมากอ่ะถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเครื่องนิดนึงแล้วกันก่อนจะเข้าไปในรถไปดูห้องโดยสารเนี่ยขอดูเครื่องนิดนึงหลายคนอาจจะแบบนึกไม่ออกกับเครื่องตัวเก่าในเวอร์ชัน สองจุดสอง ที่เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่คุ้นเคยกันดี ถามว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานได้ สนุกตัวหนึ่งนะ ในตระกูล Ford Ranger เราไปดูเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ครับ อย่างที่บอกเครื่องยนต์ยอดนิยม เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้มานานและกับเรียกคู่ใจของเจ้า Ford Ranger กับเครื่อง สองจุดสอง ที่เป็นเครื่องสี่สูบแถวเรียงอ่ะตัว Common Rail ที่ เขาเรียกถ้านับจริงๆมีการปรับแรงม้ามาหลายแรงม้านะ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดต้องบอกอย่างนี้ในแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งจุดเด่นจริงๆไม่ใช่อะไรครับ เครื่องอ่ะคุณและ แต่ผมก็แค่อยากจะบอกว่า จุดขายอย่างหนึ่งอ่ะ ชอบชมชมเลยชอบก็คือเนี่ยฮะ ออปชั่นเล็กๆนะ จริงๆ ถ้าถ้าแยกให้คะแนนอย่างเงี้ยผมให้สิบเต็มเลย เฉพาะเฉพาะอะไรบ้าง เฉพาะโช้คค้ำฝากระโปรง เครื่องยนต์ครับหน้าตาคุ้นเคย จะบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้หน้าตาค่อนข้างคุ้นเคย เพราะว่า ใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นโมเดลของ Ranger ในใน body นี้ต้องบอกงี้ใน body นี้ใช้กันมาคุ้นเคยมากกับเครื่อง สองจุดสอง ลิตร เครื่องตัวนี้มีแรงม้าอยู่ที่ปัจจุบันมีคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดก่อนหน้านี้มันจะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าหลังจากช่วงที่มีการ minor change มีการปรับแรงม้าของเครื่องนี้ขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ขยับขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้ยาวมา กับแรงบิดระดับ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตัน ซึ่งก็จะน้อยกว่า เครื่อง ตัวใหม่ที่เป็น สองจุดศูนย์ เกียร์ชุดนี้จะเป็นโมเดลที่คุ้นเคย เพราะเกียร์ก็จะกลับไปใช้ตัวเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด อ่ะ ถึงนี้แล้วไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าว่า เจ้าห้องโดยสารของ Ranger XLT ในโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ก็บอกว่าไม่มากเท่าไหร่อ้อผมลืมครับก่อนทิ้งท้าย เรายังไม่ได้ให้มาตรา A meter มาตรา A meter ใน ครั้งนี้ในบอดี้ภายนอก ต้องบอกว่า ตัวนี้เนี่ย Ranger เนี่ย XLT นี่ก็จะอยู่ในคะแนนมาตรา A meter อยู่ประมาณสักเอ่อ เจ็ดจุดห้า ต้องบอกงี้ครับ หน้าตาอาจจะเฉี่ยวขึ้นแต่ออปชันก็จะบางๆหน่อย เพราะว่าในรุ่นโมเดลเรียกว่ากลางๆเนี่ยออปชันจะน้อยก็เอาสัก เจ็ดจุดห้า ในโมเดลนี้เมื่อรวมในทั้งหมดครับในมาตรา A meter เราไปดูข้างในครับว่าข้างในเป็นอย่างไรติดตามชมครับ ภายในห้องโดยสารครับเรามาลองนั่งต้องบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วแต่ ไม่ได้ครับเผื่อบางท่านอาจจะไม่ชมเพิ่งจะมารับชมในการตัดสินใจจะเลือกซื้อ กระบะสักคันในช่วงนี้โดยเฉพาะกระบะในเวอร์ชั่นสี่ประตูซึ่ง การใช้งานน่าจะเป็นห้องโดยสารตอนหลังที่มีการใช้งานที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระบะในแคปในตอนเดียวเราจะพูดด้านหน้าเป็นหลักแต่พอมาสี่ประตูเนี่ยผมว่าด้านหลังอาจจะมีการใช้งานในมุมของครอบครัวการนั่งด้านหลังเนี่ยผมลองปรับด้านหน้าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยครับอย่างที่เคยแจ้งผู้ชมว่าผมนั่งผมปรับเบาะหน้าเนี่ยให้นั่งสบายเนี่ยด้านหลังเหลือระยะแค่ไหนด้านหลังเหลือระยะเราก็จะเห็นเลยว่า ความกว้างห้องโดยสารของ ของ Ranger เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่ามีความกว้างค่อนข้างเยอะอย่างผมนั่งเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเราเห็นเลยว่ามีระยะขาเนี่ยให้ความสบาย ได้โอเคนะเบาะ มุมเอียงของพนักพิงถือว่าพอใช้ได้การรองต้นขาก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับคนตัวใหญ่เนี่ยสบายๆนะที่เท้าแขนมีให้พร้อมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากระจกไฟฟ้ามีให้แต่ไม่ใช่ one touch นะต้องบอกว่า one touch เฉพาะฝั่งคนขับออปชั่นอาจจะดูน้อยไปนิดนึงในเวอร์ชัน XLT คันนี้ที่ผมบอกน้อยก็คือ ต้องบอกว่า Ranger XLT ตัวนี้ไม่มีแอร์ตอนหลังถ้าเราดูเนี่ยก็คือมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะมาให้ข้างหลังไม่มี ยู เอส บี นะฮะมี ยู เอส บี ไม่มีช่องแอร์ในเรื่องของที่เท้าแขนอ่ะมีมาให้ครบอันนี้อันนี้ครบนะเบาะหนังเท้าแขนมีที่วางแก้วนะฮะเข็มขัดนิรภัยทั้ง ห้าจุด ห้า ที่นั่งของ แยกกันนะคนกลางคนข้างนั่งหมอนพิงศีรษะหลังเนี่ยต้องยกขึ้นถ้าไม่ยกขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอย่างผมในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันจะดันดันต้นคอก็ยกขึ้นแล้วถึงจะรับศีรษะได้พอดีแต่ยกขึ้นมาก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือจะบอกว่าเรื่องบังทัศนวิสัยได้นะในการขับเนี่ยอ่ะในตรงนี้เราเห็นว่าห้อง ใช้สอยด้านหลังเนี่ยเราจะบอกว่าใน Ranger XLT เนี่ยค่อนข้างจะขาดในเรื่องของออปชันไปบ้างพอสมควรซึ่งเดี๋ยวลองไปดูด้านหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้คะแนน A meter กันว่าเป็นอย่างไรดูด้านหน้าครับ มาถึงภายในห้องโดยสารตอนหน้าครับคุณผู้ชมเราอยู่ใน Ranger XLT อ่ะ XLT โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าจริงๆด้านในเนี่ยค่อนข้างเหมือนเดิมนะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงที่เล่นในเรื่องของโทนสีโครเมียมเนี่ยเปลี่ยนเป็นโทนสีดำในโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับภายในอ่ะยังคล้ายๆเดิม แต่ว่าดีไซน์ข้างในเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมแหละ แต่เพียงแต่ว่ามีการดูในเรื่องของออปชันบ้างนิดๆหน่อยๆนะออปชันในปีนี้ก็น่าจะน่าจะคล้ายเดิม แต่มีเพิ่มมาก็คือเจ้าวิทยุวิทยุตัวนี้ display นี้ที่ผมบอกแล้วว่ามีเซ็นเซอร์กะระยะหลังให้ ซึ่งพอเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเซ็นเซอร์จะติดจะบอกว่ามีอะไรอยู่ไหนถ้าเกิดเราเคลื่อนที่ไปด้านหลังใกล้เซ็นเซอร์ก็จะมีสัญลักษณ์สีไฟเนี่ยเตือนนะสีของไฟในรูปเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปพร้อมสัญญาณเสียงจะบอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะดังถี่ขึ้นเหมือนเซ็นเซอร์ปกตินะแต่ในตัวเนี้ยเขาไม่มีกล้องถอยหลังแต่วิทยุเนี้ยมีจุดเด่นเขามีในเรื่องของแอปพลิเคชันในเรื่องของระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยแล้ว Sync ทรี ตัวใหม่ แล้วก็สำคัญก็คือเราลองต่อนี้ดีกว่าครับ ในเรื่องของเอาสายมาต่อเจ้า เจ้า Apple CarPlay เราก็จะ Connect อันนี้มันเคยต่อแล้วมันก็ทำงานพร้อมนะครับก็จะรันขึ้นมาให้อัตโนมัติเลย ในวิทยุตัวนี้ครับเขามีวิทยุที่เป็นระบบจอเนี่ยให้ในเวอร์ชัน XLT ไม่มี map มาไม่มี Navigator ไม่มี map มา แต่พอมี Apple CarPlay เนี่ยคุณก็จะได้ฟังก์ชันนี้ติดกับมือถือคุณมา ใน Wildtrak จะใน Wildtrak ใน Everest จะไป Control Air ที่จอตัวให้ทราบนี่เลย แต่พอมาเวอร์ชันนี้ก็จะมาเป็นฟังก์ชันหลักๆ เป็นแต่จริงก็บอกว่าเป็นเป็นปุ่มสัมผัสนะฮะ เน้นการใช้งานที่มีให้ถือว่าครบระดับหนึ่ง แล้วก็ใช้งานง่าย แต่อาจจะไม่ได้ดูไฮเทคกระจกหลังตัดแสงออโต้อันนี้ให้มีมาให้มา ในกระจกข้างในเวอร์ชันของ XLT เนี่ยก็บอกอย่างที่บอกครับออปชันหลาย ๆ อย่างอาจจะหาย ไม่ได้มีในเรื่องของ blind spot ไม่ได้มี ฟังก์ชันตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อยกสูง ฉะนั้นปุ่มโหมดขับเคลื่อนก็จะไม่มีนะฮะมีที่มีมาก็คือมีตัว traction มา traction control ก็คือให้เราคุมเรื่องของระบบการทรงตัวมาให้นะฮะตัวนี้มาช่วยนิดหนึ่งที่มีมาให้ นอกนั้นออปชันหน้าปัดก็มีจอ display ขนาด สี่ นิ้วตรงกลางเนี่ยสามารถเลือก trip meter เลือกการแสดงผลบอกอัตราสิ้นเปลือง บอก speed ที่จอกลาง บอกอุณหภูมิเฉลี่ยข้างนอก ตรงนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันมาตรฐานเดียวกับกับเรื่องกับหลาย ๆ หลาย ๆ คันในตระกูล Ranger นะฮะเบาะนั่งก็ถือว่านั่งได้สบายดีครับ ในการหุ้มของตัวเบาะเนี่ยถือว่ากระชับได้ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับมาตรา A meter ภายในห้องโดยสารเราลองนั่งด้านหลังและหน้าแล้วเนี่ยความสบายในห้องโดยสารเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับความกว้างขวางโอเค ความสวยงามดีตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ Ranger เปิดตัวแล้วต้องบอกว่ายังคงคุณค่าไว้ การให้คะแนน A meter เนี่ยผมเลยให้คะแนนในห้องโดยสารภายในพอข้างนอกครับ ผมยังคงให้ที่ เจ็ดจุดห้า ใน Ranger ในเวอร์ชันสี่ ประตู ของ Ranger ในเวอร์ชันรุ่น XLT โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ก็บอกว่าขอให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกันในมาตรามิเตอร์ เดี๋ยวอีกหนึ่งคะแนนครับอีกหนึ่งมาตรามิเตอร์ก็คือในเรื่องของการขับ เรากลับมาดูว่าเครื่อง สองจุดสอง นี้ทำประสิทธิภาพได้ดี ได้เหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปลองขับกันครับ มาถึงช่วงลองขับครับ เรา อยู่ภายใน Ford Ranger XLT นะโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าในช่วงลองขับเนี่ย จากการใช้งานเนี่ย เอาในเรื่องเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องช่วงล่าง เรื่องไฮไลท์อย่างหนึ่งของ Ford Ranger ก็คือต้องบอกว่าช่วงล่าง ช่วงล่างให้ความนุ่มหนึบในระดับถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะ ให้ความมั่นใจในการขับได้ดีนะระบบเบรกหน้าดิสหลังดัมให้ความมั่นใจได้ การทำงานถือว่าเชื่อใจได้เลยแหละ ในการเบรกไม่ว่าจะเป็นในการเบรกในระยะ ฉุกเฉินเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ เครื่องบล็อกเดิม หลายคนบอกเอ๊ะตอนนี้ตัวใหม่สองลิตร จัดจ้านกว่าหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยผมลองขับครับในเครื่องยนต์เนี่ยในการใช้งานเนี่ยใน ในเมืองเนี่ยหรือไปจนถึงการออกนอกเมืองบนความเร็วมาตรฐานตามกฎหมายกำหนดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่เส้นทาง ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัวนี้ ให้การตอบสนองในช่วงความเร็วต่ำจนถึงความเร็วกลางเนี่ยผมว่าทำได้ดีนะตอบสนองได้จัดจ้านถ้าเทียบกับตัวเอาตัว สองพัน แต่เป็นเทอร์โบเดี่ยวก็ได้จะใกล้เคียงหน่อยเพราะว่าใน สองพัน เทอร์โบเดี่ยวเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้ากับแรงบิดระดับ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันในขณะที่ตัวนี้อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเนี่ย การตอบสนองรอบเครื่องการเรียกกำลังจากรอบเครื่องที่มีทำได้รวดเร็วเกียร์หก speed ถือว่าทำงานได้ ได้ดีในเรื่องของการตอบสนองนะในเรื่องของ อัตราเร่งในช่วงความเร็วต่ำแต่ว่าอย่างที่ทราบครับ speed เกียร์มันน้อยฉะนั้นแล้วเนี่ยความนุ่มนวลในการเปลี่ยนนะ สู้สิบ speed ไม่ได้ แต่ในขณะที่เครื่อง สองพันสอง ตัวเนี้ย คันเร่งจะค่อนข้างต้องบอกคันเร่งจะแข็ง คันเร่งจะแข็งจะจะดูหนัก มากกว่ามีหนักมากกว่าคือเวลากดเนี่ยต้องเนี่ยอย่างเนี้ยผมกดเนี่ยข้างหน้าโล่งๆออกตัวเนี่ยผมต้องกดแรงๆถ้ากดแรงๆจะได้ยิน เราจะรู้สึกว่า แรงดึงมันจะมาต่อเนื่องในขณะถ้าเป็นสี่ speed มันจะฟืดฟืดฟืดต่อไปเลยไปทีเดียวเลยจะไม่รู้สึกในเรื่องของจังหวะการเปลี่ยนเกียร์มากนะซึ่งผมกลับรู้สึกว่าตัวเนี้ย ถ้าขับในช่วงความเร็วต่ำนะครับช่วงความเร็ว ไม่เกินร้อยเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีนะอัตราเร่งถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยซึ่งความสิ้นเปลืองก็ก็ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมสำหรับในตัวนี้ซึ่งในโหมดเนี้ยก็จะอยู่ประมาณแบบ ซึ่งถ้าเราดูกันที่ตัวเลขก็อยู่ประมาณประมาณสิบ สิบสอง สิบสาม กิโลลิตรนะถ้าเกิดในการขับในถนนโล่งๆ ทางยาวๆทั่วๆไปนะสำหรับ เจ้า Ranger XLT โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง ที ซี ไอ ตัวเดิมที่เราคุ้นเคยสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะเวลาหมดแล้วครับ ก่อนจากไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกระดิ่งเตือนนะครับ เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เราจะได้นำเสนอให้คุณผู้ชมดูสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นรถคันไหนอดใจรอนิดนึงครับ วันนี้ก่อนจากไปอีกนิดนึงฝากท้ายครับแอปดีๆแอป Car Buddy ครับแอปพลิเคชันเกี่ยวกับรถยนต์ที่ ควรจะมีไว้ติดโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านใช้ได้ทั้ง ระบบ Android ระบบ iOS กับ แอป Car Buddy ครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลองขับ by เอกิศักดิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ